สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Plant ทรี ดี Tutor นะครับจะมาบอกวิธีการแก้ไขในเรื่องของ Tag ที่ไม่สามารถ assign ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูมันไม่สามารถ assign ได้ยังไงนะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับตัว ที เค เนี่ย ผมต้องการที่จะกลับไป assign ใหม่นะครับ ผม select คลิกขวาแล้วก็ assign tag นะครับ จะปรากฏว่า type นะครับเขา blind ไว้นะครับ โดนล็อกนะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของตัว instrument นะครับ general instrument ผมคลิกขวาแล้วก็ assign tag ไปนะครับ ปรากฏว่า area type และ loop number โดนล็อกไม่สามารถแก้ไขได้ ปวดหัวเลยสิครับทีนี้ เอาละทีนี้ผมก็หาวิธีแก้ไขได้แล้วนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ ให้เรามาที่ Ribbon Home นะครับ Project Manager นะครับ เลือก Project Setup เดี๋ยวเรามาแก้ไขในส่วนแรกก่อนนะครับ คือในส่วนของ พี ไอ ดี นะครับ ในส่วนของ Equipment นะครับ ให้ expand ออกมานะครับ พี ไอ ดี Drawing Setting นะครับ จากนั้นมาที่ พี แอนด์ ไอ ดี Class Definition นะครับ expand ออกมา หมวดนี้อยู่ในกลุ่มของ Engineering Item นะครับ แล้วก็คลิกเลือกที่ Equipment นะครับ ที่ Equipment นะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ที่โดนล็อกไว้คือในส่วนของ Type นะครับ มาดูที่นี่ จะพบว่าในส่วนของ Type เนี่ยนะฮะเขาถูกปลดให้เป็น read only อยู่ก็ให้เราปลดล็อกไปนะครับ แล้วกด apply จากนั้นนะครับที่ในส่วนของ instrument นะครับ instrumentation นะครับ ก็จะมี สอง ตัวคือ inline instrument กับ general instrument นะครับ ตรงนี้ให้มาดูที่ general instrument นะครับ ส่วนที่เขาถูกล็อกไว้นะครับ มี tag อ่าไม่ใช่ tag มี area type และก็ loop number นะครับ ตรงนี้เราก็ปลด สาม ตัวเลยนะครับ แล้วก็ apply นะครับ แล้วมาดูที่ inline instrument นะครับ เขามี read only เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ปลดเลย สาม ตัวนี้นะครับ แล้วกดโอเคไปเลยครับทีนี้ กลับมาดูนะครับผลลัพธ์นะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขนิดหน่อยนะครับ คลิกครับที่ตัวแทงนะครับ คลิกขวาและ assign tag นี่ครับ เราจะสามารถเลือก type ได้แล้วนะครับทีนี้นี่ฮะตัวนี้ก็เป็น ที เค ไปนะครับ แล้วก็ number นะครับ กดสามารถ assign ได้แล้วนะครับ assign นะครับ แบบนี้ แล้วมาดูที่ตัว instrument นะครับ select นะครับ คลิกขวาแล้วก็ assign tag นะครับ ก็สามารถกลับมาแก้ไขค่าในส่วนของ tag ได้แล้วครับ ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขง่ายๆที่ผมมานำเสนอในวันนี้เกี่ยวกับการเปลี่ยนในเรื่องของการล็อกค่าแท็กที่โปรแกรมทำขึ้นมานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ